กูต้องพยายามด้นสด ไปหา หาไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยฮะ มึงทำทางให้มันดีๆเป็นไหม
สวัสดีครับ
ครับครับคือแคทคือคือคือคาร์ดกันทุกคนเลยนะครับ
What? What the fuck?
โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mini World อีกเช่นเคย วันนี้ก็ Mini World ยาวๆไปเลย ซึ่งผมขี้เกียจทำคลิปอื่นพูดตรงๆนะครับ มีน้องๆได้ส่งลิงก์ห้องของที่ตัวเองสร้างไว้มาให้ผมอีกแล้ว ให้ผมช่วยเข้าไป sample เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่ม หน้าต่าง มีน้องๆนะครับ <coughs> มีน้องๆนะครับ ส่งเลขห้องมาให้ผมนะครับ บอกว่าพี่เข้าไปดู ห้องของผมหน่อยครับ อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูห้องของน้องคนไหน เอ่ย เดี๋ยวดูนะ map ปาร์ตี้นะครับผมของน้องมินิบอกเกอร์นะครับมินิบอก มินิบอกเกอร์เอ่อ map ปาร์ตี้ เลือกภาษาก่อนเข้า map ด้วยตรงรูปหนังตัวหนังสือข้างหน้า map ชื่อ map ชื่อ map ปาร์ตี้ใช่ไหม อันไหนเหรอเฮ้ย map นี้ ปาร์ตี้ โอ้สารยามเอ้ยว้าวบทนำการเรียนรู้ Welcome to party มาปาร์ตี้ให้สนุกไปเลยโอ้ปาร์ตี้ ไหน ว้าว ของเขาอ่ามีแบบทำเป็นภาพการ์ตูนแต่เรามาดูตรงนี้ที่มันคืออะไรกูจะอ่าน กูจะอ่าน ฮัลโหล ช่างแม่งแล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ย ภาษาจีนเชื่ออะไรปะเนี่ย น่าสนใจดี เอาละผมก็จะต้องเข้าไปอ่ะลูกเพชรบนหัว รู้สึกว่าห้องนี้มันเหมาะกับผมเหลือเกินซึ่งน้องเขาทำได้สวยเลยเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปประตูวาร์ปแรกว้าวเข้าไปแล้วโอ้ผนึกชีวิตอ๋อ
What? What the fuck?
เอาไหมฉันจะเข้ามาดูบันทึกชีวิตโอ้ผนึกชีวิตบันทึกชีวิต เฮ้ยเนี่ย ดูกล่องดูกล่องไอ้เหี้ยโอ้ ไหน เพชร เพชร อ๋อฉันได้เพชรมาแล้วเราจะเข้าไปประตูมิติ ยอ คุณมาถึงปากัวแล้ว อ่า เออ เดี๋ยว โอ้ ปากัว ชื่อแมปมึงชื่ออะไร ไอ้สารยำเอ้ย แมปแกตั้งชื่อว่าปาร์ตี้ อันนี้มันปากัว มันไม่ใช่ปาร์ตี้ ไอ้น้องสารยำ นี่มึงหลอกพี่เข้ามาเล่นใช่ไหม ไอ้สลัดผักกูเล่นอะไร เออ แค่นี้ไม่ขนามือพี่หรอกนะฮะ ไอ้พวกน้องสารยำ เออ กระโดดผ่านแบบชิวๆ ไม่ต้องมีอะไรมากีดขวางพี่ เพราะว่าพี่ใช้โหมด slow motion เข้าใจปะฮะ ภาพในหัวปาร์ตี้ที่แบบต้องมีแสงไฟเทคแบบเต้นเบิ๊บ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 อ่ะ เข้าใจไหม อันนี้มันปากัว โอ้ ฉันผ่านด่านแรกแล้ว เซฟ อ๋อ นี่มันเพชรสีเขียว อีก ขออีกสักหน่อยแล้วกันนะ สักหน่อย สักหน่อย โอ้ ผลึกอัญมณีไม่มี แล้วผลึกอัญมณีมันอยู่ไหนเนี่ย สารยามเอ้ย แล้วฉันจะไปหาเจอได้ยังไง เฮ้ย หรือว่า หรือว่า โอ้ เข้าไปใหม่ หรือว่าในกล่อง โอ้กระโดดแบบสโลว์ หรือว่าในกล่อง ยังจะมี เออ frame rate drop นี่ดีจริง กระโดดแบบ slow ว้าว โอ้ย
Talo.
ก็มาดิครับ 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 เออ ในกล่องนี้มันต้องมี นี่ไง โอ้โห มามาอีกสักด่านแล้วกัน ไปยั่ว What?
What the fuck?
อ๋อ ฉันกลับมาโลกแห่งความดี ไหน เราได้สีอะไรมานะ สีเขียวงั้นเหรอ มา สีเขียวอีกสักอันดีวะ ไป เฮีย เฮียอะไรกันครับเนี่ยเอา frame rate กูสิบสิบสอง เอา เอาเข้าไป อ๋อ คืออะไรครับ เราต้องผ่าน ปากัวสารยำนี่ เพื่อที่จะข้าม เอาเศษหินโง่ๆ เพื่อที่เราจะได้ไปประตูต่อไปเพื่ออะไรเพื่อไปหาเศษหินโง่ๆอีกอ้า คุยตายที่ควายชิบหายไปกินไก่ย่างรู้สึกดีกว่าอีก ชีวิตกูยังมีอุปสรรคจริงๆเลยกับการเล่นห้องพวกแกเนี่ย แกมันอุ๊ยเสียไปเอออันนี้อะไรเดินตรงไป อ่าง่าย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 เดินตรงไปอย่าหยุด เดินตรงไปอย่าหยุด เออเอาเด้ เอากูเด้ เออ ข้างหน้าข้างหน้านู่น เออ เชี่ยอะไรเนี่ย เออ ไม่ไหวแล้วต้องปรับมุมมองนี้ซะแล้วอะ คือไม่ได้ ตรงนี้ต้องปรับมุมมองนี้นะครับ เออไอ้ฟาด ปากว่าน้องๆเออ แล้วกูจะต้องยังไง แล้วยังไง กูต้องพยายามด้นสด ไปหาหาไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยฮะมึงทำทางให้มันดีๆเป็นไหม ไอเด็กพวกนี้เนี่ยมันไม่รักดีเฮ้ย เฮ้ยจับ ผ่านแล้วแน่นไงกูว่าแล้ว ลูกเดิมเลยไอ้ฟาด เออโอ้ โอ้ โอเคครับผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับสำหรับเกม Mini World นะชื่อ map Party แต่แม่งเข้ามาเล่นเป็น map ปากั้วกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อะไรเนี่ยเดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณน้องอ่ามินิบล็อกเกอร์ด้วยนะครับว่านั่นนะครับผมนะครับผมที่ส่งเลขห้องมาให้พี่ได้เข้ามาเล่นถือว่าช่วย น้องโปรโมท map ไปด้วยในอีกทางหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกหรือใครมี map อะไรที่มันเจ๋งๆหรืออยากจะให้พี่เข้าไปดู map ของใครก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยพี่จะทยอยเข้าไปดู map ของน้องๆที่สารยำทุกคนนะ นะกูหัวร้อนไม่ไหวกูขอพังต้นไม้สักต้นได้ไหม ไอ้ฝัดไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายทุกคน